ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้เสนอคำว่าไม่หยุดไม่ถึงพระ ไม่หยุดในที่นี้ก็คือไม่หยุดทำความชั่ว คือทุจริตสามอย่างนั่นเอง นั่นก็คือกายทุจริต ไม่เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ไม่เว้นจาก วจีทุจริต คือพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ไม่เว้นมโนทุจริต นั่นก็คือมีความโลภอยากได้สิ่งของของคนอื่น มีจิตที่พยาบาทปองร้ายคนอื่น และมีทัศนคติที่เห็นผิดจาก ทำนองครองธรรม ถ้าไม่เว้นจาก ทุจริตทั้งสามอย่างทางกายทางวาจาทางใจ เราก็จะไม่ถึงพระ แต่ว่าถ้าเราเว้นได้ ก็จะถึงพระ ก็คือประพฤติตนให้อยู่ในกายสุจริต วจีสุจริตและมโนสุจริต ฉะนั้นหยุดแล้ว เราจึงถึงพระ ถ้าไม่หยุดจะไม่ถึงพระ เจริญพร